สวัสดีค่ะ วันนี้ฝ้ายจะไปแก้จมูกนะคะ เนื่องจากปัญหาของฝ้ายคือซิลิโคนจมูกลอย แล้วก็มีการเบี้ยวเอียงด้วย
สาเหตุหลักๆเลย อย่างที่บอกหนึ่ง
ครับ
วางซิลิโคนผิดชั้น
ครับผม
สองเหลาซิลิโคนไม่พอดี
ครับ
ถ้าเหลาไม่พอดี วางต่อให้วางถูกชั้นเนี่ยบางทีมันก็มีโอกาสลอยสูง เพราะว่ามันไม่แนบ
นี่นะคะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทรงนะคะ ความรู้สึกตอนนี้ก็จะรู้สึกแบบว่าตึงๆอยู่ แล้วก็มีความบวมอยู่นะคะ เดี๋ยวหลังจากยุบอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวฝ้ายจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฝ้ายก็แก้จมูกใหม่มาครบ 1 เดือนแล้วนะคะ ทรงสวยถูกใจมาก ต้องขอขอบคุณทาง Beauty to Book มากๆเลยนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆ ที่ทำให้ฝ้ายได้แก้จมูกใหม่สวยๆแบบนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมีจมูกใหม่สวยๆแบบฝ้ายสามารถซื้อดีลดีๆผ่านทาง Beauty to Book ได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ลองเข้าไปติดตามกันดูได้นะคะ